กราบสวัสดีครับกับผมจ่าดวินชมอยหอยนะครับ แห่งช่องโต๊ะเสมียนนะครับรายการบ้าตำรา นะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึง กฎกระทรวง ในวงเล็บพุทธศักราช 2500 นะครับออกตามความในพระราชบัญญัติเครื่องแบบทหารพุทธศักราช 2477 และแก้ไขเพิ่มเติมในวงเล็บฉบับที่ 2 พุทธศักราช 2506 และ ในวงเล็บฉบับที่ 3 พุทธศักราช 2525 นะครับว่าด้วยการคาดกระบี่ การใช้ถุงมือ และการใช้ผ้าพันแขนทุก ครับก็จะเป็น เรื่องย่อยนะครับ ใน พระราชบัญญัติเครื่องแบบทหารนะครับพุทธศักราช 2477 นะครับก็เรื่องการแต่งกายนะครับ ก็ ผมแล้วก็เชิญสดับรับฟังและรับชมได้เลยครับ กฎกระทรวงในวงเล็บ พุทธศักราช 2500 ออกตามความในพระราชบัญญัติเครื่องแบบทหารพุทธศักราช 2477 และแก้ไขเพิ่มเติมในวงเล็บฉบับที่ 2 พุทธศักราช 2506 และในวงเล็บฉบับที่ 3 พุทธศักราช 2525 ว่าด้วยการคาดกระบี่ การใช้ถุงมือ และการใช้ผ้าพันแขนทุก อาศัยอำนาจตามความในมาตรา 5 และมาตรา 7 แห่งพระราชบัญญัติเครื่องแบบทหารพุทธศักราช 2477 รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมออกกฎกระทรวงไว้ดังต่อไปนี้ ข้อ 1 ให้ยกเลิกกฎกระทรวงกลาโหม ออกตามความในพระราชบัญญัติเครื่องแบบทหารพุทธศักราช 2477 ว่าด้วยการคาดกระบี่ การใช้ถุงมือ และการใช้ผ้าพันแขนทุกลงวันที่ 27 พฤษภาคม พุทธศักราช 2493 หมวด 1 การคาดกระบี่ ข้อ 2 ในโอกาสต่อไปนี้ให้นายทหารชั้นสัญญาบัตร นายดาบ จ่าในสิบ พันจ่า และพันจ่าอากาศ คาดกระบี่ด้วยเสมอ เมื่อ กอไก่ คุมหรือประจำแถวเป็นกองทหารเกียรติยศ หรือเวลาแห่นำหรือแห่ตามเสด็จ ขอไข่ คุมหรือประจำแถวรับการตรวจพลสวนสนามซึ่งกระทำเป็นพิเศษ และมิได้ต่อเนื่องกับการฝึกอย่างอื่น ขอควาย ไปในงานพระราชพิธี หรือรัฐพิธีตามหมายกำหนดการ หรือเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท หรือเฝ้าทูลละอองพระบาท ในโอกาสต่างๆ ที่เป็นทางราชการ เว้นแต่ในงานสโมสรสันนิบาต งองู ไปในงานพิธีกระทำสัตย์ปฏิญาณตนของทหาร จอจานเป็นตุลาการศาลทหารเวลาพิจารณาคดีณที่ตั้งศาลปกติ ชอชิง ไปในงานพระราชทานเพลิงศพ หรือฌาปนกิจศพทหารหรือตำรวจ หรืองานฝังศพทหารหรือตำรวจตามประเพณี ลัทธิ หรือศาสนาที่ไม่เผา เมื่อแต่งเครื่องแบบปกติขาว เครื่องแบบครึ่งยศ หรือเครื่องแบบเต็มยศ นอกจากนี้ถ้าเป็นกิจกรรมภายใน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม หัวหน้าส่วนราชการขึ้นตรงต่อกระทรวงกลาโหม ผู้บัญชาการทหารบก ผู้บัญชาการทหารเรือ หรือผู้บัญชาการทหารอากาศ จะสั่งให้คาดกระบี่เป็นการเฉพาะก็ได้ หมวด 2 การใช้ถุงมือ ข้อ 3 ถุงมือสำหรับใช้ในเวลาแต่งประกอบเครื่องแบบทหารนั้น ให้ใช้ถุงมือสีขาว สีนวล หรือสีน้ำตาล ข้อ 4 ในโอกาสต่อไปนี้ให้นายทหารชั้นสัญญาบัตรใช้ถุงมือสีขาวหรือสีนวลด้วยเสมอ คือ กไก่ ในโอกาสที่กำหนดให้คาดกระบี่ ขอไข่ ในโอกาสที่กำหนดให้ประดับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ ข้อ 5 ในโอกาสอื่นนอกจากในข้อ 4 ให้ทหารและนักเรียนทหารใช้ถุงมือสีน้ำตาลได้ หมวด 3 การใช้ผ้าพันแขนทุก ข้อ 6 ผ้าพันแขนทุกสีดำสำหรับใช้ประกอบเครื่องแบบทหารนั้น ให้มีความกว้างขนาด ระหว่าง 7 เซนติเมตรและ 10 เซนติเมตร และให้พันรอบแขนเสื้อ ข้างซ้ายเหนือศอกพองาม ข้อ 7 ให้นายทหารชั้นสัญญาบัตร นายดาบ นักเรียนนายทหาร และจ่านายสิบ พันจ่า พันจ่าอากาศ ใช้ผ้าพันแขนทุกประกอบเครื่องแบบทหารได้ด้วย กรณีต่อไปนี้งดใช้ผ้าพันแขนทุก กอไก่ เมื่อสวมเครื่องแบบที่ใช้เสื้อคอพับ และเครื่องแบบสโมสร ขอไข่ เมื่ออยู่ในแถวหรือเป็นผู้ควบคุมแถว เว้นแต่จะมีหมายกำหนดการหรือคำสั่งกระทรวงกลาโหมให้ไว้ทุกข์ ข้อ 8 นายทหารที่มีสิทธิ์ใช้ผ้าพันแขนทุกข์ได้ตามข้อ 7 ในขณะที่อยู่ในต่างประเทศหากจำต้องไว้ทุกข์ก็ให้ปฏิบัติตามข้อ 7 เว้นแต่ระเบียบการไว้ทุกข์ในต่างประเทศนั้นมีข้อแตกต่างจากที่กล่าวแล้วจึงให้ปฏิบัติตามควรแก่แบบธรรมเนียมสำหรับประเทศนั้นๆได้ ให้ไว้ณวันที่ 31 ธันวาคม พุทธศักราช 2500 พลโท ถนอมกิตติขจร รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ก็จบกันลงไปแล้วนะครับสำหรับกฎกระทรวงนะครับ พุทธศักราช 2500 ออกตามความในพระราชบัญญัติเครื่องแบบทหาร พุทธศักราช 2477 และแก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่ 2 พุทธศักราช 2506 และฉบับที่ 3 พุทธศักราช 2545 ว่าด้วยการคาดกระบี่ การใช้ถุงมือ และการใช้ผ้าพันแขนทุกข์ ครับก็เป็น ปลีกย่อยนะครับของ พระราชบัญญัติเครื่องแบบทหารพุทธศักราชปี 2477 นะครับ ก็จากกันไปก็ไปกดไลค์กด Subscribe นะครับกดแชร์ อ่าน ฟังหรือเสียบหูฟังนะครับฟัง นะครับ แล้วก็เพื่อเป็น กำลังใจนะครับให้กับผมนะครับในการทำต่อไปนะครับวันนี้ก็ขอคำว่าสวัสดีครับ